Tcell H.A.V Thailand Hidden Alien Virus ห้างสรรพสินค้าตอนใกล้เที่ยง มีผู้คนเข้ามาใช้บริการไม่พลุกพล่านเท่าไหร่ เป็นช่วงเวลาที่บรรดาร้านรวงซึ่งตั้งอยู่ในห้าง ยังไม่คึกคักเหมือนช่วงเย็นตลอดไปจนถึงหัวค่ำ ซึ่งเป็นช่วงเวลาแห่งการจับจ่ายใช้สอยเงินทองของผู้คน พิจิกเพิ่งมาถึงที่นี่ พร้อมกับจุดประสงค์อันเลื่อนลอย ไม่มีเป้าหมายที่แน่ชัด ชายหนุ่มเก็บรวบผมของตนไว้ในหมวกทรงฟักทองใบโต ซึ่งเลือกมาสวมใส่ให้เข้ากับเสื้อผ้าและรองเท้า ที่ล้วนแล้วแต่มีสีเทาแทรกแซงอยู่ทั้งสิ้น ในเวลานี้ ราชาแมงป่องจึงไร้ความแตกต่าง เขาแลดูกลมกลืนปะปนไปกับฝูงชนคนธรรมดาทั่วไป คนมากมายเดินสวนผ่านไป โดยที่ไม่มีใครล่วงรู้เลยว่าชายหนุ่มคนดังกล่าว พร้อมที่จะกลายร่างเป็นมัจจุราชได้ทุกเวลา หากความหิวสุดอย่างนั้นบังเกิดขึ้นกับตัวเขาขึ้นมาในเวลาใดก็ตาม หลายวันมาแล้วที่ชายหนุ่มวนเวียนเข้าออกอยู่แต่กับภวังค์ส่วนตัว รสเลือดของผู้หญิงคนนั้นราวกับติดค้างอยู่ที่ปลายลิ้น ไม่ยอมลบเลือนจางหาย มันทำให้เขายิ่งเกิดความกระหายหนักขึ้นไปอีก ตนต้องทำอย่างไรถึงจะดับความรู้สึกนี้ได้ ราชาแมงป่องจนปัญญา เพราะไม่รู้ว่าจะสืบหาคนที่ตนจดจำได้แต่ใบหน้า ไม่รู้แม้กระทั่งชื่อหรือรายละเอียดอะไรเลยสักอย่างเดียวได้อย่างไร เหตุผลที่พิจิกต้องการติดตามหาตัวผู้หญิงคนนั้น ก็เพื่อจะขจัดอาการละเมอเพ้อพก ซึ่งก่อกวนความสงบให้แก่ชีวิตและความคิดอย่างรุนแรง พิจิกครุ่นคิด บางทีอาจต้องใช้พิษถอนพิษ ถ้าหากตนได้ชิมรสเลือดนั่นอีกสักครั้ง ความคิดหมกมุ่นนี้ก็คงจะหายไปได้เอง ชายหนุ่มคิดเอาเองไปตามประสา ทว่าการตามหาตัวคนแปลกหน้าในความทรงจำกลับไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างใจคิด ความเป็นจริงมีค่าเท่ากับศูนย์ และเมื่ออับจนหนทาง พิจิกจึงย้อนกลับมาที่นี่อีกครั้ง สถานที่เกิดเหตุในคืนวันนั้น เพื่อตามหารอยความทรงจำของวันวาน กลุ่มสาวน้อยวัยแรกรุ่นสองสามคนเดินผ่านหน้าเขาไป พิจิกอดมองและคิดตามไม่ได้ว่า เวลาที่สาวๆเหล่านี้ดิ้นเร่า ตัวชักกระตุก อาบอิ่มไปด้วยเลือดภายใต้เงื้อมมือของเขานั้น มันให้ความรู้สึกซาบซ่านมากแค่ไหน ใครต่อใครชอบหาว่าเขาบ้าเลือด นั่นไม่จริงเลยสักนิด เขาแค่หลงไหลในเสน่ห์ของเลือดต่างหาก โชคดีของคนแถวนี้นะ ที่เขายังอิ่มอยู่ พิจิกนั่งพักขา บริเวณที่นั่งพักใกล้ทางออกทิศหนึ่ง มองดูผู้คนเดินขวักไขว่สัญจรไปมา พลางนึกถึงอดีตในวันวานของตน สมัยที่เคยเป็นแค่วัยรุ่นธรรมดา มันช่างแตกต่างจากปัจจุบันนี้มากนัก ความรู้สึกที่ได้รู้ว่าตนครอบครองพลังอำนาจที่ทำให้อยู่เหนือคนอื่นได้นั้น ทำให้ใจเกิดความหยิ่งผยองสิ้นดี ตั้งแต่มีทีเซลเข้ามา เขากล้าแกร่งขึ้น มันปลุกพลัง ทั้งยังปลุกสัญชาตญาณดิบเถื่อนให้พลุ่งพล่านขึ้นมาด้วยเช่นกัน ที่ไหน จะหาผู้หญิงคนนั้นพบได้ที่ไหนกัน เขาไม่น่าเล่นมากไปเลย ในขณะที่กำลังคิดใคร่ครวญถึงเรื่องนี้ พลันความรู้สึกหนึ่งก็แล่นตรงเข้าบีบหัวใจ พิจิกกางนิ้วมือทั้งห้าขึ้นกุมหน้าอก เหลียวซ้ายแลขวา อยู่ในท่าระวังภัยอย่างเต็มตัว
อะไรกัน มีใครบางคนอยู่แถวนี้ มันจ้องเล่นงานเราอย่างงั้นเหรอ
สัญชาตญาณดิบพลันตื่นตัวขึ้นในเสี้ยววินาที ที่เซลล์ในร่างกำลังเผาผลาญจากภายในให้เลือดลมพลุ่งพล่านเร่าร้อน สีดำของลูกตาในยามปกติ เวลานี้แปลเปลี่ยนกลายเป็นสีเทา อันเป็นตัวบ่งบอกถึงภาวะเตรียมพร้อมเข้าสู่การใช้พลังเหนือขีดจำกัดของมนุษย์ ราชาแมงป่องพยายามเพ่งจับทิศทาง หาต้นตอของความรู้สึกถูกคุกคามดังกล่าว จากระยะการมองเห็น เงาร่างหนึ่งกำลังวิ่งไปทางทิศหนึ่ง ซึ่งแลดูผิดสังเกตจากคนอื่นๆมากที่สุด แม้จะยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไรนัก แต่พิจิกก็ตัดสินใจติดตามไปเพื่อพิสูจน์ดูให้รู้แน่ชัด เขามองเห็นด้านหลังของผู้ต้องสงสัยทำท่าหันรีหันขวาง เหมือนมองหาทางหนีทีไล่ ก่อนจะเลี้ยวหายออกไปตรงประตูทางเข้าออกลานจอดรถของชั้นนั้น
หนีไม่พ้นหรอกโว้ย
ราชาแมงป่องคำรามในใจ ออกตัวพุ่งตามไปติดๆ พิจิกพาตัวเองออกมาสู่ลานจอด ซึ่งเต็มไปด้วยรถยนต์จอดเรียงรายแน่นขนัด ไม่ปรากฏการเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิตใดๆในระยะสายตา เขาค่อนข้างมั่นใจว่า ไอ้คนที่กล้าแหย่หนวดเสือยังคงหลบซ่อนตัวอยู่ใกล้ๆนี่เอง เกมแมวไล่จับหนูเริ่มต้นขึ้นอย่างช้าๆ ราชาแมงป่องเคลื่อนไหวอย่างใจเย็น ไล่กวาดสายตามองค้นหาไปเรื่อยๆทีละแถว อาจดูเหมือนเป็นวิธีงมเข็มในมหาสมุทร ซึ่งศัตรูอาจสบโอกาสหนีรอดไปได้ ทว่าความเป็นจริงแล้วนั้น ประสาทสัมผัสอันแหลมคมของเขากำลังตื่นตัวเต็มที่ ขอเพียงมีการเคลื่อนไหวแม้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น รับรองว่าไม่สามารถรอดมือเขาไปได้อย่างแน่นอน
อยู่ตรงนั้นเองหรอกหรือ
ได้ยินเสียงฝีเท้าและการเคลื่อนไหวของใครบางคนเพียงแผ่วเบา เพียงแค่นั้นพิจิกก็ดีดตัวกระโจนไปสู่ทิศทางของเสียงดังกล่าวได้ในเสี้ยววินาที
เฮ้ย
การปรากฏตัวในชั่วพริบตาทำให้ฝ่ายตรงข้ามถึงกับตกใจ จนเผลอทำกุญแจรถร่วงหล่นลงบนพื้น ชายวัยกลางคนรูปร่างผอมเกร็ง มองดูชายวัยรุ่นผมยาวสีเทาตรงหน้าด้วยสีหน้าท่าทางตื่นๆ
แกใช่ไหมที่จ้องฉัน หนีทำไมวะ
พิจิกถามเสียงกระชาก ดวงตาวาววับดุดันคล้ายตาของแมวเวลาตั้งท่าขู่ศัตรู เขาขยับเข้าหาอีกฝ่าย เปลี่ยนรูปการจากผู้ถูกคุกคาม กลับมาเป็นฝ่ายคุกคามเสียเอง
เออ ผิดคนหรือเปล่าคุณ เราไม่รู้จักกันเลยนะครับ
คนตรงหน้าพูดแบบหวาดๆ ซ้ำยังไม่กล้าก้มลงเก็บกุญแจรถที่ตกอยู่ อาจเป็นเพราะรู้สึกไม่ปลอดภัยกับคนแปลกหน้าที่จู่ๆก็โผล่พรวดมาจากตรงไหนก็ไม่รู้
โกหกนี่
เท้าทั้งสองข้างของชายผู้โชคร้ายลอยหวือขึ้นเหนือพื้นด้วยถูกจับยกตัวขึ้นจากพละกำลังอันมหาศาลของแขนเพียงข้างเดียว พิจิกยังมีแก่ใจพูดหยอกเล่นกับอีกฝ่ายทั้งที่มือของตนกำลังขยุ่มยกคอหนูตัวเป้งที่ไล่ตะครุบได้ ไอ้คนโกหกไม่เข้าท่ากำลังดิ้นรนเพื่อให้ตัวเองหลุดพ้นเป็นอิสระ ดวงตาคู่นั้นเหลือกลานจนแทบจะถลนส่งเสียงอึกอักในลำคอด้วยหายใจไม่ออก พิจิกกำลังคิดที่จะฝากแผลไว้สักรอยเผื่อว่าความเจ็บปวดจะช่วยรีดความจริงออกมา ตนจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเค้นถาม ทีเซลสั่งการได้รวดเร็วเท่าความคิด ผมปอยหนึ่งม้วนตัวขึ้นเป็นเกลียว ยกตัวขึ้นจดจ่อบริเวณต้นแขนชายต้องสงสัยในกำมือ เตรียมจะทำอันตรายเหมือนอย่างที่เคยทำมา ปล่อยเขา คนที่แกหาอยู่น่ะ ฉันเอง ราชาแมงป่องหยุดยั้งการลงมือด้วยเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งที่ดังขึ้นจากทางด้านหลังของตน ธีราพินิจใจค่อยเผยตัวออกจากที่กำบัง เธอหลบอยู่ข้างหลังรถคันหนึ่งซึ่งอยู่ห่างจากคนทั้งสองไปแค่ไม่กี่คัน หรือนี่จะเป็นชะตากรรมของผู้ที่มีเชื้อทีเซลที่ต่างถูกชักนำให้ต้องมาประสบพบเจอกันอีกครั้งอย่างหลีกหนีไม่พ้น หญิงสาวได้แต่ร่ำร้องอยู่ในใจด้วยความหวาดหวั่นพรั่นพรึง เพิ่งจะพ้นจากพวกราชาสีขาวมา ยังต้องมาเจอคนร้ายตัวจริงซะอีก หรือเราจะถึงคราวตายก็วันนี้ ทำยังไง เราจะทำอย่างไรดี พิจิกเหวี่ยงคนในมือทิ้งไปทางหนึ่งอย่างไม่ใยดี ร่างของชายคนดังกล่าวร่วงลงกระแทกพื้น ก่อนจะนอนกองลงไปกับพื้นคอนกรีตและเงียบเสียงไป ธีราทำได้แค่มองตามไปอย่างนึกเป็นห่วง เพราะความหวาดผวาต่อตัวอันตรายตรงหน้านี้มีมากกว่า หญิงสาววัย 25 จึงได้แต่ยืนแข้งขาสั่น กล้ำกลืนฝืนเผชิญหน้ากับมัจจุราชที่เคยเกือบจะปลิดชีวิตตนมาแล้ว
กำลังกลุ้มอยู่เลยว่าจะไปตามหาตัวพี่สาวเจอได้ที่ไหน ดีจริงๆเลย นี่มัน
หนึ่งในสามฆาตกรของคืนทมิฬ ย่างเท้าตรงรี่เข้าหาผู้หญิงตรงหน้าโดยสีหน้าเบิกบานยินดี เปิดยิ้มกว้างเสียจนเผยให้เห็นเขี้ยวแหลมซี่หนึ่งโดดเด่นอยู่ด้านหน้าของแถวฟันชั้นบน
นี่มัน โคตรโชคดีอะไรอย่างนี้
จะทำอะไร ทีลาละลับละลักอย่างตกใจ ผงะถอยหลังไปครึ่งก้าวเพื่อหลบเลี่ยงใบหน้าของวายร้ายที่ชะโงกเข้ามาใกล้ชนิดหน้าต่อหน้า ดวงตาสีเทาคู่นั้นทอประกายประหลาดล้ำเสียจนสามารถสะกดเธอให้หยุดยืนอยู่กับที่ได้อย่างน่าพิศวง
ค้างคาใจเหลือเกิน ได้เจอก็ดีแล้ว ขอเลือดหน่อย แค่นิดเดียวเท่านั้น
ชายหนุ่มผมยาวสีเทาเข้ม โน้มริมฝีปากเคลื่อนกระซิบใกล้ข้างหู แสดงกิริยาอาการในแบบที่ไม่อาจเข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าเหตุใดจึงต้องเข้าประชิดใกล้ผู้หญิงคนนี้มากถึงเพียงนี้ อย่าทำฉัน ได้โปรด
ทำอะไร หืม เคยบอกแล้วไงว่า ผมนะ ไม่ทำอะไรพี่สาวหรอก
พิจิกเอ่ยด้วยเสียงกระซิบกระซาบ คำวิงวอนของคนตรงหน้าพลอยฉุดความทรงจำขึ้นมาได้ว่าตัวเองเคยฝากรอยประทับเอาไว้ ราชาแมงป่องคว้าแขนทั้งสองข้างของอดีตเหยื่อขึ้นมาสำรวจ ทว่าผิวเนื้อตรงท้องแขนนั้นกลับเกลี้ยงเกลา ปราศจากรอยขีดข่วนใดๆ ไม่มีแม้แต่ร่องรอยบาดแผลให้ได้เห็น เจ้าของดวงตาสีเทามองดูผู้หญิงตรงหน้าด้วยความรู้สึกสุดแสนพิศวงงงงวยอีกครั้ง ธีราตอบข้อสงสัยดังกล่าวด้วยแววตาซึ่งแสดงแววหวาดวิตก ตัวสั่นกลัวต่อความจริงที่อีกฝ่ายกำลังจะเข้าใจในอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้า หนาวเยือกไปทั้งร่าง เมื่อไพล่คิดไปถึงเหตุการณ์แย่งชิงทีเซลอันสุดสยองที่เคยเกิดขึ้นกับคีมมาแล้ว
หรือว่า เฮ้ย ไม่จริงนะ เป็นไปได้เหรอเนี่ย
พิจิกส่ายหน้าช้าๆ ดวงตาฉายแววชนิดหนึ่งซึ่งแสดงออกว่า ตนเข้าใจในสิ่งอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับหญิงสาวตรงหน้าอย่างทะลุปรุโปร่ง
ติดเชื้ออย่างนั้นเหรอ อะไรกันเนี่ย มันเป็นไปได้ใช่ไหม ในที่สุด ก็มีผู้หญิงที่มีทีเซลเกิดขึ้นแล้ว
ผู้เป็นส่วนหนึ่งของความแตกต่างอย่างราชาแมงป่อง ดึงเอาร่างตรงหน้าเข้ามากอดรัดด้วยสีหน้าท่าทางแสดงความดีอกดีใจ อาจเป็นด้วยความยินดี หรือความรู้สึกอื่นใดก็สุดที่จะคาดเดา ธีราไม่เข้าใจเลยสักนิดกับท่าทางที่อีกฝ่ายแสดงออกมา เธอพยายามผลักไสร่างที่เข้ามากอดแน่นอยู่ให้พ้นห่างออกจากตัว นอกเหนือไปจากความตื่นตกใจ มีความระทึกแอบแฝงอยู่ในส่วนลึก หญิงสาวรู้สึกวาบหวามหวั่นไหวมิใช่น้อย เมื่อต้องถูกสัมผัสจากเพศตรงข้าม ชนิดชิดเนื้อแนบกาย แม้ทุกอย่างจะเป็นไปด้วยความไม่ตั้งใจ แต่ถึงกระนั้นกลิ่นหอมประหลาดที่ราชาสีขาวเคยถูกดึงดูดมาก่อน ก็พลันส่งกลิ่นอวนไอขึ้นมาอีกครั้ง ธีรารู้สึกร้อนรุ่มไปทั้งร่าง เริ่มบอกตัวเองไม่ถูกแล้วว่า อยากหนีจากอ้อมกอด หรืออยากถูกกอดให้แน่นขึ้นมากกว่านี้กันแน่ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้น คือร่างของคนทั้งสองถูกห่อหุ้มอยู่ในวงล้อมของเรือนผมสีเทาอันอ่อนนุ่ม พิจิกกดริมฝีปากลง ประกบกับริมฝีปากของอีกฝ่ายอย่างสุดที่จะหักห้ามใจ รสชาติหวานล้ำที่ตามหาทะลักล้นอยู่ในปาก ให้ตักตวงอยู่อย่างสุดกระหาย ความรู้สึกหวามไหวพลันบุกจู่โจมคนทั้งคู่ ข้างฝ่ายธีรารู้สึกตัวเบาหวิว ไร้เรี่ยวแรงที่จะผลักไส ความรู้สึกคล้ายจวนเจียนจะขาดใจ ตราบเท่าที่อีกฝ่ายยังคงประทับจูบเนิ่นนานอยู่อย่างนั้น